ชาวเน็ตบอกเป็นเสียงเดียวกัน ทิมพิธาหน้าคล้ายสองพระเอกดังช่องสามเรียกได้ว่ากำลังมาแรงแบบสุดๆค่ะสำหรับว่าที่นายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์แม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่เป็นทางการนะคะ แต่ประชาชนทั่วประเทศต่างก็เชียร์และพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ ล่าสุดพระเอกหนุ่มชื่อดังหลุยส์สก๊อตก็ได้ออกมาโพสต์คลิปที่ดึงมาจาก TikTok เทียบใบหน้าของสามหนุ่มที่หลายคนลงความเห็นว่าหน้าคล้ายกันค่ะ นั่นก็คือพิธาโป๊ปและหลุย โดยโพสต์นี้ก็ได้เขียนแคปชั่นว่า ถึงว่าหลังๆมีแต่คนขอจับมือ หลังจากนั้นต่างก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายค่ะ อาทิ ถึงว่าเราเลยหัวใจส้มเพราะพิธาเหมือนเมนเรานี่เอง หล่อหมดค่ะ พี่หลุยผสมผสมกับพี่โป๊ป เจอตัวจริงคุณพิธาคอนเฟิร์มค่ะว่าเหมือนคุณหลุยจริงๆ เหมือนมากนะคะ รวมถึงบอกว่าก็ว่าคล้ายอยู่ แต่คิดว่าคิดไปคนเดียว รอยยิ้มคล้ายพี่โป๊ปค่ะ เป็นต้นค่ะ